ตอนที่ 5 Iodofrom Test สารเคมี เมทานอล เอทานอล Normal Butyl Alcohol Secondary Butyl Alcohol Tertiary Butyl Alcohol 10% โซเดียมไฮดรอกไซด์ สารละลายไอโอดีนในโพแทสเซียมไอโอไดด์ วิธีทำการทดลอง หลอดที่ 1 ใส่น้ำกลั่น 1 ml แล้วหยดเมทานอล 3 หยด หลอดที่ 2 ใส่น้ำกลั่น 1 ml แล้วหยดเอทานอล 3 หยด หลอดที่ 3 4 และ 5 ใส่น้ำกลั่น 1 ml ใส่ Normal Butyl Alcohol Secondary Butyl Alcohol และ Tertiary Butyl Alcohol อย่างละ 3 หยดตามลำดับ จากนั้นเติม 10% โซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป 10 หยดในหลอดที่ 1-5 และเติมสารละลายไอโอดีนในโพแทสเซียมไอโอไดด์ลงในหลอดทดลองแต่ละหลอดทีละหยด เขย่าหลอดทดลองในขณะที่เติมจนสารละลายมีสีเหลืองฟางอย่างถาวร ข้อควรระวัง อย่าให้สีเหลืองมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้ไม่เห็นตะกอน ตั้งทิ้งไว้ 2 นาที สารที่ให้ผลทดสอบบวกจะทำให้สีของไอโอดีนจางหายไป และได้ตะกอนสีเหลืองของไอโอโดฟอร์ม ถ้าไม่มีตะกอนเกิดขึ้น ให้อุ่นในอ่างน้ำร้อนที่ 60 องศาเซลเซียส ประมาณ 5 นาที อุ่นทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที ผลการทดลอง Alcohol ที่ให้ตะกอนสีเหลืองของไอโอโดฟอร์ม คือ หลอดที่ 2 เอทานอล และหลอดที่ 4 Secondary Butyl Alcohol สรุปผลการทดลอง สรุปได้ดังนี้ Alcohol ที่มีสูตรโครงสร้างเป็นดังนี้ จะทำปฏิกิริยากับไอโอดีนในสภาวะเบส เช่น โซเดียมไฮดรอกไซด์เรียกว่า Iodofrom Test จะได้ตะกอนหนักสีเหลืองไม่ละลายน้ำของไอโอโดฟอร์ม แยกตัวออกมาโดย Alcohol จะถูกออกซิไดซ์เป็นเมทิลคีโตน แล้วเมทิลคีโตนจึงทำปฏิกิริยาต่อกับไอโอดีนเกิดเป็นไอโอโดฟอร์ม